คณะสีเก็จแก้วนิโลบล ขอนำพาทุกท่าน รับชมกับการแสดงเชียร์ลีดเดอร์และกองเชียร์ในคอนเซปต์หมอเหยา ความเชื่อของชาวอีสาน ในเรื่องของการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ พวกเราจึงอยากจะนำเสนออีกหนึ่งเรื่องราวของซอฟต์พาวเวอร์ของชาวอีสาน เพราะหมอเหยาไม่ได้เป็นเพียงแค่ความเชื่อ
สัปดาห์หน้าสนใจสามารถ add inbox ได้เลย
เก่งมาก
เราประกาศ
สาธุ สาธุเด้อ ข้าขอนบนอบนิ้ว ดอกไม้บูชา ยังลูกขาเทพดาเจ้า ขอให้เขามาส้มซื่นยินดี ขอให้ฝูงขามีไสยสิทธิโส ปูป่าสิ้นล้นโตกเหลือกิน ให้ไหลลิ้นมาคือน้ำออกแกง ให้อยู่ดีมีแหงบ่อึดบ่อยาก สมความปากความปรารถนาแน่เด้อเทพดาเจ้าเอ๋ย อย่าแห่งอย่าแล่งถอ
ไผว่าเมืองอีสานแล้งสิจงแขนเจ้ามาเบิง ประเพณีวัฒนธรรมหยังโจโก มันสิแล้งได้จังใดพี่น้องเอ้ย
กระมังฟ้า มองเห็นแต่ภาพรวม ไม่น้อย
<laughs>
เหยาหรือพิธีกรรมความเชื่อของชาวอีสานที่ใช้ในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ สะท้อนให้เห็นถึงขนบธรรมเนียม วัฒนธรรม และประเพณีที่สืบทอดต่อกันมาตั้งแต่โบราณ และพิธีบายศรีสู่ขวัญก็เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมที่เป็นการเรียกขวัญกับผู้ที่ป่วย และยังเป็นพิธีกรรมที่ใช้เรียกขวัญในงานมงคลต่างๆ ขวัญนั้นอยู่แห่งหนใดให้จงกลับคืนสู่กายา ว่าสีสีมือนี้เป็นมือสันวันดี
ย่อไหวก้มประนมก่อนวอนกล่าวย่อไหวก้มประนมก่อนวอนกล่าวย่อมือขึ้นใส่เก้าไหวเจ้าพระพุทธาขอเทพฟ้าสถิตทั่วเมืองแม่นอยู่ในแดนสถานทินวิมานเนากวงดวงดอกไม้มาลาย่อยืนขึ้นขึ้นเสียงก้องฟ้า ก้องฟ้ามาแสส่องสรรเสริญองค์เอกเกินนอพระผู้มินสยามมินราชาวชิราลงกรณ์เจ้า ถวยเทพเผาจัตุโลกทั้งสี่ธรณีนาคน้อยนาคน้อยให้มาคำลำดู มายกโยสู่ซอยพระพอไทยกลัวในเกษตรสวนบรหวนบ่มีหอนตอนยืนให้พระพรชัยวอนเก้าสะดุดีพ่อเจ้าเนายังอยู่ดี พระองค์นี้ยิ่งใหญ่ไพศาลศิลการประนมกรด้วยพระพรนอฟ้า
สุดยอดครับ เก็จแก้วนิโลบลนะครับ
ไผว่าเมืองอีสานแรงสิจูงแขนเพิ่นไปเบิงวัฒนธรรมยูโจโกมันสิแรงได้จังได้ เก็จแก้วนิโลบลนะฮะ
สุดยอดจริงๆนะครับ
สวยสดงดงามมากครับผมคณะสีสุดท้ายในปีนี้ครับ
มากมากนะฮะ ครับผม